ห้าสี่สามสอง ล็อกรถ กดล็อก นี่อ่ะล็อกรถอีกที อ้าว สาธิตนะครับ วิธีการถอดแผงประตู mu-x สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องดึงอันเนี้ยนวมนี้ออกก็คือยกตรงนี้นะครับ ขึ้นมาก่อน แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นมามันจะเป็นกิบล็อก แล้วก็ นี่นะครับ ชิ้นนี้แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับ ต้องแกะออกนะครับ นี่นะครับ คือกล่องพับกระจกไฟฟ้าของ mu-x สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือเป็นกล่องตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใด ๆ เลยนะครับ ตรงรุ่นสุดๆ มีปลั๊กไฟนะครับ ต่อคร่อมไปสองอันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงมาจากไฟ Ambient Light นะครับ ตรงนี้ก็คือปลั๊กนี้นะครับหนึ่งอัน แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยต่อเดี๋ยวเราเหลือเก็บสายไฟอีกทีหนึ่งแต่เมื่อกี้เรา test แล้วล่ะว่า ตอนนี้เราสามารถพับกระจก
ต้องออนก่อน
เรามาใส่น็อตกันนะครับ น็อตยึดแผงประตู mu-x ใหม่นะครับ มีสามตัว นะครับ มีตัวดำที่มีแหวน อยู่ตรงนี้ นี่นะครับน็อตของ mu-x จะมีตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แต่ตรงนี้จะมีแผ่นปิดนะครับ นี่ล็อกอีกทีครับ นี่
แล้วก็
นี่ ล็อกรถครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูวิธีการต่ออีกทีนะครับห้าสี่สามสอง ล็อกรถ กดล็อก นี่อ่ะล็อกรถอีกที อ้าว